นมัสการค่ะ
จ้า
กราบนมัสการค่ะปู่
เจริญพรจ้า เจริญพรจ้า
ค่ะ พาแฟนคลับทางช่องมาตามแนวทาง เลขความฝัน เลขสูตรเฮ็ดบ่ค่ะปู่งวดนี้
เฮ็ดอยู่
ค่ะ
เลขฝัน
ค่ะ
ฝันเห็นลุงชาติ ลุงชาติพาเมียเก่ามาหา กับหมู่เมียเก่าผู้หนึ่ง
ค่ะ
หมู่เมียเก่าผู้หนึ่ง เพิ่นก็จูงจักรยานมา
ค่ะ
ปู่แล้วมาอยากจักรยานนำเพิ่นมาขี่ ตีเป็นจังไง
ฝันเห็นลุงชาติ
ลุงชาติพาเมียเก่ามาหา พาอีวันมาหา ครับ
ลุงชาติตายแล้วบ่คะ
ยังบ่ตายเลย ยังบ่ตายเลย พาเมียเก่ามาหา พาอีวันมาหา
เมียเก่าชื่อวัน
กับหมู่เมียผู้หนึ่ง
กับหมู่เมียผู้หนึ่ง
เออ มันเมียไปจูงจักรยานมา เจ้าของก็ไปหาจักรยานของเขามาขี่
เมียเก่านั่นจูงจักรยานมา
เออ เจ้าของไปหาจักรยานของเขามาขี่
แล้วปู่ญาดจักรยานจากเมียเก่าชื่อวันน่ะมาขี่
เออ มาขี่ แล้วก็อันลุงชาติ ลุงชาติกับอีวันนี่ก็ตีเป็น 5995 ลุงชาติกับอีวันนี่ก็ตีเป็น 5995 ขี่จักรยานนั่นก็ตีเป็น
ค่ะ
7887
ขี่จักรยานตีเป็น 7887
เออ
5995
5995
887 คือได้ตีเป็น 5995 ค่ะ
เอ้า ผู้เฒ่านี่ก็เป็นเก้าเนาะผู้หญิงก็เป็นห้า
ค่ะ ผู้หญิงเป็นห้าป่ะคะ
เออ ก็ 5995
ค่ะ
ครับ มีสองคนก็ 9229
อ๋อ 9229 เพิ่มมา
ขี่จักรยาน
ค่ะ
ขี่จักรยานกัน จักรยานก็เป็นเจ็ด ปู่ก็เป็นแปด 7887
ค่ะ อ๋อ จักรยานนี่คือปู่แย่งจักรยานเขามาขี่
เออ แย่งจักรยานเขามาขี่
ปู่ก็เลยตีของตัวปู่เองน่ะเป็นแปด
เออ
จักรยานนี่เป็นเจ็ด ก็เลยได้เป็น 8778 เนาะค่ะ
แต่ปู่บ่ได้ตีเอา แต่ว่าญาดจักรยานเขาบ่ได้ตีเอา 0440
59 แล้วก็ยังอีกกับปู่
59 กับ 95
29
29 92 ยิงสองคน
ค่ะ แล้วก็ยังอีกปู่
7887
ค่ะ
ค่ะ
ยืมเตียง
ไปเอา
เอาพี่ไม้ อะไร อะไรไม่เฮ็ดมิ่ง เฮ็ดมิ่ง เฮ็ดมิ่ง ตัวใด อะไร ตัวใด
ฝันคืนที่สอง ฝันว่าปู่เอาขวดเอ็มตีหัวเขาแตก
ขวด
ขวดเอ็ม 150
ปู่ฝันว่าเอาขวดเอ็ม 100 ตี
หัว
หัวเขา หัวไผคะปู่
ก็แต่แล้วฝันเอาหัว หัวผู้ชาย
บ่ฮู้จักว่าเป็นหัวไผ แต่ว่าฝันว่าได้เอาขวดเอ็ม 100 ตีหัวเขาแตก
เออ ตีหัวเขาแตกผู้ชาย
ค่ะ
แต่หัวก็ห้า ปู่ก็เป็นเก้า 5995
5995
เออ แล้วก็เอาขวดเอ็ม 150 ตั้งหัวเขา มันกดอยู่ เอาตั้งหัวเขาไว้นะ
ค่ะ
5995 กับ 150 เอ็ม 150 กับ 150
ค่ะ
เพราะฉะนั้น แล้วก็
ส่ำนี้เนาะปู่เนาะ
เออ ส่ำนี้ละ
มีเลขสูตรบ่ปู่งวดนี้
มีสูตร
เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ปู่จับให้เป็น 95 กับ 92 แล้วก็ 16 บ่ปู่
กับอันนี้เด้นี่
โอ้ 78
วันที่ 16 เมษาเนาะ
โอ้ ค่ะ แต่ว่าปู่จับให้มีสามคู่เนาะพี่น้อง เลขสูตร 95 92 แล้วก็ 78 นะคะเนาะ อันนี้เป็นเลขสูตรคำนวณของปู่นะคะ เลขสูตรคำนวณของปู่นะคะ เป็นเลขล็อกนี่เข้าดีเด้อค่ะพี่น้องคะ หรือว่าบ่มักที่ปู่นะคะ จับคู่ให้พี่น้องสามารถเอาเลขล็อกนะคะ ไปประกบคู่เองได้นะคะเนาะ
เลขล็อกนี่ก็ตรงกับเลขความฝันเนาะค่ะ
อ๋อ นั่นล่ะ อันนี้ล็อกเมื่อกี้นี่ก็เด้นี่ 8118 มันก็เข้าอยู่เด้นี่
ค่ะ
8118 มันเข้า
ค่ะ ปู่ เข้าทุกงวดนะคะ เลขล็อกของปู่นะคะ อ๋อ แต่ว่าก็อยู่ที่ว่าปู่สิจับคู่ถืกให้บ่ล่ะพี่น้องนะคะ เอาไปจับคู่เองนี่สิถืกบ่นะคะ แต่ปู่ก็จับถืก ถืกแน่บ่ถืกแน่เนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ
ซึ่งงวดนี้ละมันสิถืก
แม่นบ่ปู่
งวดนี้ละ
มั่นใจ
ปู่จับให้ถืกแน่นะคะ บางงวดก็จับคู่บ่ถืกแน่ แต่ว่าพี่น้องบ่มักที่ปู่ประกบคู่ให้ก็สามารถจับคู่เองได้
ประกบเอง
ค่ะ
ประกบคู่เอง
ค่ะ
เพราะว่าผู้ประกบมันสิบ่แม่น
ค่ะ
ปู่บ่เน้นให้แน่บ่ค่ะ
เน้นก็ 59 ก็ 95 นี่ละ อันนี้นี่นะ
โอ้ เน้น 95
เขียนไว้ 59 95 เขียนไว้ไหม
ค่ะ
ค่ะ
59 95
ค่ะ
อันนี้นะ กับ 78
มักไอ้เน้น 59 78 คือรองกับ 92 เนาะค่ะ
เออ นะ กับ 78 อันนี้มันเป็นบนด้วยนี่ ตัว 59 95 นี่ ฝันที่
เด่นบน
ฝันที่แรกมันจะเป็นบน 59 95 92 นี่นะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้มันจะเป็นล่าง 78 87 นี่
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ฝันคืนที่สองมันจะเป็นล่างนะ
ค่ะ นี่เด้อค่ะ ก็เป็นแนวทางของปู่เด้อค่ะ ความฝันปู่ก็ได้ 5995 เนาะค่ะ กับ 29 92 78 87 ก็ตรงกับเลขสูตรของปู่เนาะค่ะ เลขสูตรของปู่ก็อยู่ที่ 95 29 78 เนาะค่ะ ปู่ก็เน้นให้ที่ 95 คือกันค่ะ เลขสูตรกับเลขความฝัน แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะทุกคน ตัวเลขมีเข้ามีหลุดก็อย่าว่ากันเนาะ เป็นเพียงแนวทางในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง
โชคหมานคู่คนเนาะ
โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแหน่เด้อค่ะ จะได้มีกำลังแรงใจในการไปเฮ็ดคลิป หาตัวเลขเด็ดๆ ดังๆ มาให้กับเอฟซีแฟนช่องได้เลือกเบิ่งเลือกชมนำกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องแหน่เด้อค่ะ คลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ